ศรษฐกิจแบบนี้จะเป็นเศรษฐีได้เมื่อไหร่กันเนาะก็นี่ไง แค่เข้าเกมเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีง่ายๆ เพราะ LINE เกมเศรษฐีตอนนี้เขาอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะ วันนี้แม่จิจะพาทุกคนกลับมาทอยลูกเต๋าสร้างแลนด์มาร์คแบบมันกว่าเดิมกับ LINE เกมเศรษฐีเวอร์ชั่นใหม่ที่อัปเกรดแบบจัดเต็ม ภาพสวยขึ้นเกมลื่นขึ้น รับรองว่าเล่นเพลินจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ เวอร์ชั่นใหม่นี้เขาเปลี่ยนโฉมใหม่แบบโหดมาก ดูหน้าล็อบบี้สิทุกคนสวยมากเลยอะใครที่เพิ่งเคยเล่นเกมนี้คือเกมกระดานแนวทอยลูกเต๋าแย่งที่ดินสร้างแลนด์มาร์คและทำให้คู่แข่งล้มละลาย ใครที่รอดเป็นคนสุดท้าย ชนะไปเลย LINE เกมเศรษฐีมีตัวละครใหม่จี้เครื่องรางใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ด้วยนะคะ และที่สำคัญสายฟรีต้องกรี๊ดเพราะมีกิจกรรมแจกของฟรีแบบจุกๆ ทั้งตัวละคร S Plus จี้เครื่องราง S Plus เพชรฟรี กดรับได้แบบจุกๆ ทุกซีซั่นเลยค่ะ มีให้เลือกเล่นหลายโหมดเลยนะคะ เริ่มจากโหมดพื้นฐานสุดคลาสสิก ใครที่ชอบวางแผนต้องลองเลยค่ะ สร้างแลนด์มาร์คแบบเพลินๆ ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นชนะ ทีมโหมด โหมดนี้สนุกมากเลยค่ะ จับคู่เล่นกับเพื่อนต่อสู้กับทีมฝั่งตรงข้าม เน้นทีมเวิร์กเยอะๆ ชนะง่ายขึ้นด้วยนะ Super Bloom Mode ความวุ่นวายที่สนุกที่สุด จับทีม สาม วี สาม หรือ สิบ วี สิบ วิ่งไปเก็บไอเทม ทำลายฝั่งตรงข้าม และรีบสร้างสิ่งปลูกสร้างให้ได้มากที่สุดก่อนหมดเวลา World Raid ศึกสู้บอสสุดโหด ต่อสู้ดวลเดี่ยวกับบอสสุดแกร่ง จัดทีมตัวละครและจี้เครื่องรางที่ดีที่สุด แล้วเข้าไปต่อสู้กับบอสเพื่อทำคะแนนให้สูงที่สุดไต่ rank รับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย และยังมีกิจกรรมเว็บอีเวนต์และกิจกรรมในเกม แจกเพชรฟรีแบบจุกๆกว่า หนึ่งหมื่น เม็ด แจกจี้เครื่องราง S Plus สุดแกร่ง และไอเทมอื่นๆอีกเพียบ เวอร์ชันใหม่นี้เขาอัปเกรดรางวัลใหม่ทั้งเกม ทุกอย่างปรับใหม่หมดเลยค่ะ มีแต่ไอเทมเด็ดๆทั้งนั้นเลย ใครที่กำลังหาเกมเล่นเพลินๆ หรือคิดถึง LINE เกมเศรษฐีมาเล่นกับเมจินะคะ ทั้งอัปเดตใหม่แบบจึ้งๆ ของแจกฟรีเพียบ เล่นสนุกทั้งวันแบบไม่มีเบื่อ โหลด LINE เกมเศรษฐีแล้วมาสร้างแลนด์มาร์กกัน